ครับพี่น้องครับติดตามผลงานยามแลงบัดนี้ ผลงานยามมื้อแลง ความคืบหน้าครับตั้งแต่เช้าฮอดค่ำพี่น้องเอ้ย ทีมงานนี่ก็กำลังใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหัวสิงไข่ครับตะไคร้ครับตะคาเนี่ยโอ้ยอันเดียวกัน นี่ครับพี่น้องครับม้างคู่ลงแล้วบัดนี้ มันสูงหลาย นะครับเอาระนาบนี่เลยบัดนี้ เห็นบ่ครับที่แรกสูงแห้ง มันท่วมหน้าเขาเจ้า เบิดมือเท่าค่ำครับพี่น้อง เอารถไถสมมาซอยรถไถฝวดครับ แต่นี่ก็ยังหล่นมากันแท่หน้าเขาเจ้าอยู่เลยพี่น้องเขาต้องได้ดันดอกอีกครับ นี่ เอาติดตามอีกครับ คลิปนี้ยามมื้อแลง นี่ครับกันแท่หน้าเพิ่น แล้วจัดเราสิทายเบิ่งนี่ครับกันแท่หน้าเก่าเขาเจ้าเขตแดน ตอนนี้ดินเขาหล่นไปหน้าเขาเจ้าหลายครับ เขาต้องได้ไล่ส่วนออกเป็นแถวเลย ความสูง ก็ต้องได้เอาลงอีกครับเพราะว่า เดี๋ยวฝนมามันก็สิหยดลงหน้าเพิ่น เพิ่นก็สิว่าให้เฮาได้นะครับ นี่ นี่ก็ยังถือว่าสูงอยู่ครับพี่น้องครับ ท่วมกันแท้เพิ่นเบิดเลย โอ้ยพะลายแม่หัวตะมาบ่เด้อนี่ โอ้ยจนว่าค่ำแล้ว
ผมเห็นโทรศัพท์จะสอดแจ้ง
มาแม่ มาขับแม่ มาขับแม่มาขับแม่
โอเคได้หรอ
ดันมาไปเด้อ ดันขึ้นมาเดี๋ยวออกดีคือกัน
เอารอกันแท้เลยบ่
ไม่แหละ
สิลืมๆเลยเด้ที่เขาเป็น
มามา เจ้าขึ้นรถฟอร์ดเลยเจ้าอ่ะพะล่าเอ้ย ให้มันดันขอบคางนะนี่ ให้มันดันขอบคาง
แล้วให้ใส่เฮ็ดหัน
ขนาดเอาลงบักหลายพี่น้องก็ยังสูงอยู่นะครับ
อันไหนโลให้
ใส่เกียร์เดียวละ
<laughs> ขับเป็นวะเนี่ย
เกียร์หนึ่งอยู่อ่อน เกียร์หนึ่งใส่มือ
โอ้เป็นบ่น้อพะล่าเอ้ย เอาเอาลองเบิ่ง
เกียร์หนึ่งน่ะมาใส่มือเกียร์ถอยนั่น
เจ้าหูไปหน้างานไสใส่เจ้าเฮ็ดไสเจ้าหูไปนี่
ดันไปพุ่นบ่
บ่เจ้าคือบ่ถามข่อยนี่ นี่เห็นบ่เขียดเขียดแดนคันแท้หน้านี่
ก่อนอื่นก็ทิ้งรถมันได้ก่อน
เออบอกถึงว่าหน้างานเจ้ายันเจ้าบ่ฮู้ <laughs>
ตัดไปเลย
เฮ้ยคนถ้าเบิดมือเท่าค่ำไม่เอา ติดบ่เนาะ เหยียบสุดๆว่าซั่นคันเร่งบ่ไหว
เอา เหยียบคาดพร้อมบ่
เออ เออคือละวันนี้ <laughs> ปลาเอ้ย อ้าวหางขึ้น อ่า มาพี่มาพี่มานั่งควายไปอ่ะ เออ <laughs> จะได้ไปบ่เนาะมาเนี่ยเนาะ ฮะ เกียร์น้อยบ่ใส่ใส่แต่เกียร์ใหญ่ว่าซั่น เกียร์น้อยบ่ต้องใส่ใส่แต่เกียร์ใหญ่ เออ เอาเบิ่งเอาเอา โอ้คือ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  <laughs> ไปตะเลียวย้อนบ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> มาพี่มาพี่ตามข้าพเจ้ามา พลาพลา พลา พลานี่เขตแดนก็เจ้านี่ อันเขตแดนกันแท้หน้านี่พลา
อันไม่ครับรถรถหน่อยครับรถใหญ่นะผมคล่องเลย
รอกันแท้เลยเด้อ เอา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  <laughs> เออส่วนออกให้เพิ่น พูดกันได้หมดเลย เออ เอาแล้วเอาแล้ว เชฟไม้ก็พลาดันกันแล้วพี่น้องเอ้ย เอา
แม่นี่คันเหล็ก
<laughs> เคยขับแต่สามสิบหกแรงเอา <laughs> เอามวนเสือนย่ำแรงพี่น้องเอ้ย ปกติรถของพลาเพิ่นใส่ตั้งแต่สามสิบหกแรงรถไถสม เพิ่นบ่เคยขับรถฟอร์ดครับ ดึกดึกพลาดึก รถฟอร์ดคันนี้ของสุริครับคันนี้ บ่ทันได้เข้ามือปานใดเอาถอยเดินหน้าจักสองสามรอบก็น่าจะโอเค เอาดินออกจากหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยมันหยดลงมาครับ แต่เช้าฮอดค่ำมับพี่น้องมานี่ครับอยู่แต่หน้าบ่ได้ไปไสเลย เอาไปแล้วไปแล้ว <laughs> พุ่งลงๆระบาดนี่ ขนาดว่าเฮาเอาลงบักหลายพี่น้องก็ยังเหนื่อยลงมาใส่หน้าเขาเจ้าคือเก่านะครับเพราะฉะนั้นเฮาต้องเอาลงให้มันต่ำเลย นะครับ
ยังไม่เช่าเลย
สตาร์ทไปรถให้บักไม้มาเปลี่ยนดิ แน่ดับแล้วไปจังได
นักไหล
บ่คือบ่
บ่คือบ่คือ
จะได้รถไถสมบ่บัดนี้ <laughs>
ลงมาลงมา
โอ้เปลี่ยนกัน เจ้าสิไปขับพี่สมมาไว้มาขับตัวนี้บ่ อ่าโอเคโอเคสินะ <laughs> บ่คือละพะลาวะ เอาลงต่ำขนาดเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี่เอานี่ละมันจังถือใจเพิ่น หน้าใกล้กันอาศัยกันพี่น้องเอ้ยธรรมดาละคนเฮาเนาะ เฮ็ดมันถือใจเพิ่นโลดเฮามันจังบ่ผิดเพิ่น เฮ็ดแล้วจังเอิ้นเพิ่นมาเบิ่งนำนะครับพี่น้องว่าเป็นจังไดซ้ำนี่พ่อบ่คันบ่พอก็จัง เฮ็ดให้เพิ่นอีกนะครับเจ้าของหน้าผู้เพิ่นหน้า พุ่นล่ะครับหน้าเพิ่นทงพุ่น ส่วนหน้าจันลอยก็สิทงนี่ครับไปพี่ฮอดป่ามัน เอามามามา โอ้เปิดมือเท่าคำพี่น้องดึงกันอยู่หน้านี่ เอาแต้มจัดการเลยบ่แต้มมาดิเอาเอามึง คือบ่ละแต้ม คือความพลาอยู่ว่าจักหมอนี่เอาเบิ่งดู รถไถสองคันแต่เช้าฮอดค่ำพี่น้องเอ้ยดันกันอยู่นี่ นั่นบักแต้มมันยังคือโอ้ตายตายตาย <laughs> โอ้ยไปหาเรียนนะกันบ่คือน่ะแต้มเอ้ย เอาเอา
ครับไปดูตอนเดินหน้าเรา ไก่ หัวเมียอยู่ตัวอะไรแข็ง
มันบ่แม่น power เนาะพวงมาลัยธรรมดามันแข็งแล้ว
ก็มาครับ
คัน power คือเราไถสมมันแม่นแล้ว คำมับพี่น้องมานี่ พวกน่ะคิดตะเว้นสิตกดินแล้ว อยู่แต่ไฮ่แต่นา บ่ได้ไปไสมาไสบ่นี่เฝ้าแต่ไฮ่แต่นา จะน้อยก็หดหัวเสียงไข่กับคาบาดนี่ เตรียมใด น้ำมาหด แต้มแต้มลูกพี่มึงเอิ้นละพุ่นไปพุ่นจอดจอดจอด บ่คือดอกจอดไปพุ่นเฮ็ดน้ำลูกพี่มึงพุ่น ทีมงานคาตะไคร้สู้น่ะ บ่ต้องดับบ่ต้องดับ ปล่อยไว้เดี๋ยวไม่ไปครับ ไปพุ่นไปอันหัวสิไข่ตะไคร้สู้พุ่น
โอ้ยมันฮ้อนเนาะ
เปลี่ยนกัน พลาเกินพุ่นไม่มาพี่ คำแล้วพี่น้องเอ้ยบัด <laughs>
เบิดเบิดว่าเบิดแล้วเบิดแล้ว
ฮิว มวนซืนอยู่กลางตรงหน้าเลยละเฮ้ามานี่ บรรยากาศอีสานลูกทุ่ง ลูกทุ่งอีสาน กับบรรยากาศรถไถดันดิน คูสะ ปรับหน้าดิน อ่ะมวนเสือนอยู่เถียงหน้าไปละพี่น้องเอ้ย เบิดมือเบิดเว้นอยู่แต่ไห้แต่หน้าเฮ้ามานี่ ซอยกันปลไม้ปลมือ คำมับพี่น้องมานี่ เอาเดี๋ยวจังได ติดตามกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องนะครับ ขันแม่น ปลูกมะพร้าวปลูกหยังแล้วเฮาจังมาเบิ่งน้ำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สิได้ปรับเปลี่ยนหม่องใดก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันนะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับทีมงานจันลอยนะครับทงไงทงหน้า อ่ะอยู่ดีมีแห้งคือเก่านั่นล่ะพี่น้องนะครับ คำมาแรงมากก็กองกันเรื่อยๆอยู่ตรงหน้าพี่ละ นะครับไปใส่บ่ได้ช่วงนี้นะพี่น้องเนาะ หน้าแลหน้าดำเบิดละครับผม <laughs> ขัดไปล่ำสิท่าแป้งเขาหนาบ่บู้นี่ เอา จังว่ากันนะครับพี่น้อง กลางทุ่งกลางท่าเหมือนเดิม ติดตามทีมงาน พระกันเฮ็ด คู่สะนะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอาซ้ำนี้สักก่อนนะครับขออนุญาตเดี๋ยวสิเตรียมการมาหดน้ำหดสิงไข่นะครับคำแล้วเดี๋ยวสิพาทีมงานหดน้ำหดในคำจะน้อยก็สิได้เข้าบ้านนะครับผมเอาโอเคครับพี่น้องครับพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับความคืบหน้าทีมงานรถไถเฮ็ดคู่สะนะครับมื้อนี้อ่ะขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ